ฮัลโหลครับผู้จัดการ ฮะ ต้องไปทำงานต่างจังหวัด วันนี้เลยเหรอครับ
ต้องไปทำงานต่างจังหวัดอีกแล้วเหรอพี่ ไม่ไปไม่ได้เหรอพี่ หนูไม่อยากให้พี่ไปเลย
นุ้ย ที่พี่บอกกี่ครั้งแล้วว่างานบ้านงานเรือนอ่ะเดี๋ยวพี่จัดการเอง ลืมไปแล้วเหรอว่าหมอสั่งว่ายังไง ให้พักผ่อนเยอะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ งานบ้านแค่นี้หนูทำเองได้ หนูอ่ะนั่งนั่งนอนนอนเฉยๆ มันก็น่าเบื่ออะพี่
ๆอืม เดี๋ยวนุ้ยไปนั่งก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ไม่เป็นไรจริงๆพี่ หนูอ่ะสงสารพี่นะ ตั้งแต่หนูท้อง หนูก็ต้องลางาน พี่ก็ต้องทำงานคนเดียว เลิกงานมา ก็ยังต้องมาดูแลหนูอีก
ก็พี่มีนุ้ยคนเดียว ไม่ให้พี่ดูแลนุ้ยหรือจะให้พี่ดูแลใครล่ะ
แต่หนูว่า
ฮัลโหลครับผู้จัดการ ฮะ อะไรนะครับ ต้องไปทำงานต่างจังหวัด วันนี้เลยเหรอครับ ได้ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ต้องไปทำงานต่างจังหวัดอีกแล้วเหรอพี่
ใช่ มันเป็นงานเร่งด่วนน่ะ
ไม่ไปไม่ได้เหรอพี่ หนูไม่อยากให้พี่ไปเลย อีกสามเดือนหนูก็จะคลอดแล้วนะพี่ หนูไม่อยากให้ลูกเกิดมาแล้วไม่เจอหน้าพ่อ
พี่ก็ไม่ได้อยากไปหรอกนะนุ้ย แต่งานเนี่ยมันสำคัญกับพี่จริงๆ ถ้าพี่ทำงานนี้สำเร็จ พี่อาจจะได้เลื่อนขั้นเป็นตำแหน่งใหม่ เราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องปากเรื่องท้องอีกนะนุ้ย แล้วพี่อ่ะจะได้มีเวลาให้ลูก แล้วก็นุ้ยด้วยไง
งั้นก็ได้พี่ เดี๋ยวหนูไปช่วยพี่เก็บเสื้อผ้านะ
นุ้ยรอพี่นะ
หนูกับลูกจะรอพี่นะ
รอพี่กลับมาแล้วนุ้ย
ฉันกับลูกจะรอพี่นะ
พี่ไปก่อนนะ
ฮัลโหลพี่อาร์ต
ฮัลโหลนุ้ย ทำอะไรอยู่เหรอ
หนูกำลังจะนอนนะพี่
อืมแล้วลูกเราเป็นไงบ้างอ่ะ
สบายดีพี่ แล้วพี่จะกลับเมื่อไหร่หรอ
อืม อีกไม่กี่เดือนก็ต้องกลับแล้วแหละ
งั้นพี่ดูแลตัวเองดีๆนะ
จ้า
หนูกับลูกจะรอพี่นะ
จ้า บ๊ายบาย
พี่ อีกแค่เดือนเดียวก็จะได้เจอหน้าลูกแล้วนะ หนูคิดถึงพี่นะ
เดี๋ยวพี่จะรีบกลับไปหานะ นุ้ยกับลูก รอพี่นะ
พี่อีกแค่เดือนเดียวก็จะได้เจอหน้าลูกแล้วนะ หนูคิดถึงพี่นะ
เฮ้ยอาร์ต ถ้ามึงคิดถึงอ่ะ มึงก็กลับไปหาดิ จะมานั่งฟังคลิปเสียงวนไปวนมาทำไมวะ
แฟนผมเขาประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิตตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วครับพี่
พี่อีกแค่เดือนเดียวก็จะได้เจอหน้าลูกแล้วนะ หนูคิดถึงพี่นะ คุณ คุณเป็นอะไรเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับพลธรรมซอยแปดครับ
คุณ เฮ้ย
ถ้าสามารถย้อนเวลากลับไปได้
ไม่ไปไม่ได้เหรอพี่ หนูไม่อยากให้พี่ไปเลย พี่ไม่ไปไม่ได้เหรอคะ
พี่จะไม่ทิ้งนุ้ยกับลูกไปไหนอีก
Forever seems like such a long time. That's why I need you by my side. Can't imagine going through life without you right here. 'Cause every time I see you smiling, I think about how lucky I am just to hold you near me each and every day. And now.
เสียใจด้วยนะอาร์ต แต่ชีวิตคนเราต้องเดินต่อไปว่ะ
You're growing taller than you know you are. Getting stronger in places unseen. So while you're walking the valley to the lookout, let love be the guide unto thee. Don't let this moment set your outlook.